Abstract Nine.
สวัสดีครับ พบกับผมครูต้อมมีดทำมือและก็ Abstract Knife นะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งงานนะครับ เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำนะครับจากต่างประเทศนะครับ มีดเล่มนี้เดินทางไปยังประเทศเบลเยียมนะครับ ที่ลูกค้าสั่งมาก็จะเป็นมีดทำครัวขนาดใบ เก้า นิ้วนะครับ เป็นด้าม full tang นะครับ ผมตีร้อนขึ้นรูปนะครับ จากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับ แล้วก็ทำการปาดใบ อบชุบแข็งนะครับ ด้วยเตาควบคุมอุณหภูมินะครับ แล้วก็บ่อเกลือเคมีนะครับ ตัวนี้ผมส่งทำเป็นสี powder coat สีดำนะครับ เพื่อป้องกันสนิมนะครับ เพราะว่ามีดทำครัวส่วนมาก ในเหล็กตระกูลที่เป็นคาร์บอนเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องสนิมนะครับ ถ้าอยากหลีกเลี่ยงพวกนี้ก็จะต้องใช้เหล็กอีกเกรดหนึ่ง เอ็น หกเก้าห้า สี่สี่ศูนย์ ซี อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้เราทำจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า ครับ แต่ว่าเราใช้วิธีการเคลือบสี powder coat นะครับ ติดแน่นทนนาน และก็ไม่เป็นสนิมนะครับ ตัวด้ามก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งสีดำนะครับ ตรง powder coat ก็จะทั้งสันและก็ท้องด้ามก็จะเป็น powder coat ทั้งหมดนะครับ ตลอดทั้งเล่มนะครับ มาพร้อมกับซองไคเด็กสีดำนะครับ อัดเข้าลูก แล้วก็เป็นเทคล็อกแบบปรับหมุนได้นะครับ เล่มนี้ผมรับด้วยหินนะครับ เราเปิดคมด้วย เค เอ็ม จี เสร็จปุ๊บ แล้วก็ผมก็เก็บด้วยหินนะครับ เบอร์ หนึ่งพัน ตัวคมก็จะเงาวับนะครับ โอเค ทดสอบความคมกันครับโอเค พร้อมเดินทางนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้รวมค่าจัดส่งนะครับ ต้อง ต้อง ต้องดูอีกทีว่าค่าจัดส่งจะได้ น้ำหนักหรือว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่ในการส่งไปต่างประเทศนะครับ ก็พร้อมเดินทางนะครับ ลูกค้าที่จะสั่งทำนะครับ ก็สามารถสั่งทำได้ครับ ในราคา สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท จะได้แบบนี้เลยนะครับ ตัวซองนี้เลือกสีได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ